รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา MOU พัฒนาบุคลากรเพื่อใช้งานนวัตกรรมระบบปฏิบัติการการตลาดแบบฝูงชน
คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ พัฒนาบุคลากรเพื่อใช้งานนวัตกรรม ระบบปฏิบัติการการตลาดแบบฝูงชน กับบริษัทบีคอนประเทศไทยจำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยส่วนภูมิภาค เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมซอมพอ มทรล้านนาการลงนามบันทึกข้อตกลงครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพทางด้านวิชาการ ในรูปแบบของการใช้งานระบบปฏิบัติการการตลาดแบบฝูงชน Crowd Marketing Platform กับนักศึกษา ในการจัดการถ่ายทอดความรู้ จัดการอบรมและฝึกหัดการใช้งานระบบปฏิบัติการ ซึ่งเหมาะกับผู้ใช้งานแต่ละประเภทคือ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญในการประยุกต์การใช้งาน จะทำหน้าที่เป็นผู้ที่มีความรู้ในการใช้งานระบบโปรแกรมทั้งระบบสามารถสนับสนุนการใช้งานของผู้ใช้งานส่วนร้านค้า และผู้ใช้งานที่เป็นผู้แนะนำสินค้า กลุ่มเจ้าของสินค้าและร้านค้าผู้ให้บริการ เป็นผู้ที่ต้องการเพิ่มยอดขายสินค้าและลูกค้า ผ่านการใช้งานโปรแกรม และกลุ่มผู้แนะนำร้านค้าและสินค้า ผู้ที่ต้องการใช้งานโปรแกรมเพื่อหารายได้จากการแนะนำสินค้าและร้านค้า ผ่านเครือข่ายสื่อสังคมออนไลน์ ธริติธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน